การตัดต่อปรับแต่งคลิปวิดีโอบน Storyboard และ Timeline การย้ายลำดับเรื่องราวใน Storyboard ในกรณีที่เราต้องการย้ายหรือสลับตำแหน่งต่างๆ ที่อยู่ใน Storyboard ใหม่ เพื่อให้ได้ลำดับเรื่องราวที่เหมาะสมตามความต้องการมากขึ้น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ คลิกเมาส์เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการย้าย ลากคลิปวิดีโอมาวางไว้ในลำดับที่ต้องการ การลบคลิปวิดีโอออกจาก Storyboard หากไม่ได้ใช้คลิปวิดีโอตัวใด หรือนำเข้าคลิปวิดีโอผิดตัว เราก็สามารถเลือกลบคลิปวิดีโอที่เราลากมาใส่ไว้ใน Storyboard ออกไปได้ดังนี้ คลิกเมาส์ขวาบนคลิปที่ต้องการลบ เลือกคำสั่ง Delete การตัดคลิปวิดีโอให้สั้นลง เราสามารถใช้ Timeline เพื่อตัดคลิปวิดีโอให้สั้นลงได้ ทำได้จากโหมด Storyboard เช่นกัน โดยให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการตัด จากนั้นเราสามารถตัดได้ทั้งส่วนหัวและส่วนท้ายของคลิป การตัดคลิปวิดีโอให้สั้นลง เราสามารถใช้ Timeline เพื่อตัดคลิปวิดีโอให้สั้นลงได้ ทำได้จากโหมด Storyboard เช่นกัน โดยให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการตัด จากนั้นเราสามารถตัดได้ทั้งส่วนหัวและส่วนท้ายของคลิป หรือเลือกตัดบริเวณใด ๆ ของคลิปก็ได้เช่นกัน ในส่วนนี้เป็นการตัดคลิปวิดีโอให้เลือกเฉพาะส่วนที่เราต้องการ เช่น เราต้องการเฉพาะแค่ช่วงต้นของคลิปวิดีโอเพียง สอง นาทีแรก ก็ทำการตัดคลิปวิดีโอได้ดังนี้ คลิกเมาส์ที่ปลายคลิปที่ต้องการจะตัดให้สั้นลง กด Split เพื่อตัดคลิปมาจนถึงจุดที่เราต้องการ จากนั้นก็ลบได้เลยนะคะ เมื่อได้จุดตัดที่แน่ชัดแล้ว ให้คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Split Clip โปรแกรมจะทำการตัดคลิปเดิมออกเป็นสองส่วนตามที่เราต้องการ การปรับแต่งคลิปวิดีโอด้วยเครื่องมือใน Option Panel หน้าต่าง Option Panel คือส่วนที่ใช้ในการปรับแต่งค่าต่างๆของคลิปวิดีโอ เช่น การเพิ่มลดความเร็วของการแสดงวิดีโอ การเบาเร่งเสียง การแบ่งคลิป เป็นต้น เราสามารถเปิดใช้งานง่ายๆ หากเราอยู่ในมุมมองแบบ Storyboard ให้เราคลิกเมาส์เลือกคลิปวิดีโอ จากนั้นคลิกเมนู Option บน Option Panel ก็จะปรากฏเครื่องมือในการปรับแต่งวิดีโอขึ้นมา หรือถ้าเราอยู่ในมุมมองแบบ Timeline เราก็สามารถดับเบิลคลิกบนวิดีโอก็จะแสดงเครื่องมือการใช้งานขึ้นมาเช่นกัน ส่วนต่อไปเราจะเริ่มทำความรู้จักเครื่องมือแต่ละตัวดังนี้ Rotate Video ปรับความเอียงของภาพ Split Audio แยกเสียงออกจากคลิปวิดีโอ Volume ปรับระดับเสียงความดังของเสียง Video Duration แสดงความยาวของคลิปวิดีโอ Take a Snapshot จับภาพนิ่งที่ปรากฏอยู่บนวิดีโอขณะนั้น Multi-Trim Video แยกคลิปออกเป็นหลาย ๆ คลิป Split by Scene แบ่งคลิปวิดีโอ Reverse Video ทำให้คลิปเล่นถอยหลัง Speed Timer Lapse ปรับความเร็วในการแสดงคลิปวิดีโอ Color Correction ตกแต่งสีและความสว่างของคลิปวิดีโอ Color Correction เครื่องมือตกแต่งสีและความสว่างให้คลิปวิดีโอ เครื่องมือ Color Correction ใช้สำหรับตกแต่งสีและความสว่างให้คลิปวิดีโอ เลือกปรับระดับสีและความสว่างตามต้องการ โดยเลื่อน slide bar ในส่วนของการปรับแต่งนั้นๆ ซึ่งมีส่วนที่เราปรับแต่งได้ดังนี้ Hue ปรับระดับของสีที่สะท้อนมาจากวัตถุ Saturation ปรับความเข้มข้นและความจางของสี Brightness ปรับความสว่างและความมืดของแสงภายในภาพวิดีโอ Contrast ปรับความเข้มของแสง Gamma ปรับความเข้มค่าแกมมาของสี หากต้องการปรับค่าต่างๆให้เหมือนเดิม ให้คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Reset ก็จะทำให้สีของคลิปวิดีโอนั้นกลับมาเหมือนเดิม และถึงแม้จะทำการบันทึกงานไปแล้ว ก็ยังสามารถปรับค่าได้เหมือนเดิม Speed Time Lapse เครื่องมือปรับความเร็วในการแสดงคลิปวิดีโอ ความเร็วในการแสดงคลิปวิดีโอเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับงานตัดต่อวิดีโอ เพราะจะช่วยเพิ่มความรู้สึกให้กับผู้ชมได้อย่างดี การใช้เครื่องมือ Speed Time Lapse เพื่อกำหนดการเพิ่มลดความเร็วในการแสดงคลิปวิดีโอทำได้ดังนี้ หนึ่ง เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการปรับความเร็วในการแสดง และคลิกเมาส์ที่คำสั่ง Speed Time Lapse ในหน้าต่าง Option Panel สอง จะปรากฏหน้าต่าง Speed Time Lapse ขึ้นมาให้เราปรับความเร็วในการเล่นคลิปวิดีโอ โดยมีส่วนที่เราเลือกปรับได้ดังนี้ New Clip Duration แสดงความยาวของคลิปหลังจากที่ได้ปรับความเร็วแล้ว Frame Frequency กำหนดอัตราเปลี่ยนเฟรมวิดีโอ Speed กำหนดค่าเปอร์เซ็นต์ของความเร็วในการเล่นวิดีโอ โดยค่าความเร็วปกติในการเล่นวิดีโอคือ หนึ่งร้อย และสามารถปรับไปได้ถึง หนึ่งพัน Slide bar เลื่อนแถบ slide bar เพื่อเลื่อนระดับความเร็วในการแสดงคลิปวิดีโอ หลังปรับความเร็วในการเล่นคลิปวิดีโอแล้ว เราสามารถทดลองดูการเล่นวิดีโอได้ก่อน โดยคลิกเมาส์ที่ปุ่ม Preview เพื่อแสดงผลลัพธ์ออกมาที่หน้าต่าง Preview Window พอได้ผลลัพธ์ที่พอใจแล้วให้คลิกเมาส์ที่ปุ่มโอเค Reverse Video เครื่องมือสร้างคลิปวิดีโอถอยหลัง การแสดงคลิปวิดีโอถอยหลังเป็นวิธีหนึ่งสำหรับงานตัดต่อวิดีโอ เพื่อช่วยเพิ่มความรู้สึกเหมือนกับการย้อนเวลาหรือการกระทำบางอย่างในงานวิดีโอบางตอน ซึ่งสามารถทำได้ง่าย ดังนี้ ให้คลิกเลือกที่ Reverse Video ก็จะทำให้คลิปวิดีโอเล่นถอยหลัง Split Audio เครื่องมือตัดเสียงออกจากคลิปวิดีโอ ใช้สำหรับแยกภาพและเสียงในคลิปวิดีโอออกจากกัน เช่น เราต้องการเฉพาะวิดีโอเท่านั้นเพื่อใส่ดนตรีหรือเสียงบรรยายอย่างอื่นเข้าไปแทนที่ภายหลัง ก็สามารถเลือกที่คำสั่งนี้ได้ โดยหลังจากคลิกเมาส์เลือก Split Audio แล้ว โปรแกรมก็จะเข้าสู่หน้าต่าง Option Panel ของ Audio โดยอัตโนมัติ เราสามารถตัดเสียงออกจากคลิปวิดีโอเพื่อให้เหลือเฉพาะไฟล์วิดีโอเท่านั้น โดยเข้าไปลบคลิปเสียงจากหน้าต่าง Storyboard and Timeline ดังนี้ ที่โหมด Timeline คลิกเมาส์เลือกคลิปเสียงที่ช่อง White Track กดปุ่ม Delete เพื่อลบเสียงออกจากคลิปวิดีโอ การทดสอบดูงานวิดีโอที่ได้ หลังจากที่เลือกคลิปวิดีโอเข้ามาและปรับแต่งคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราต้องการชมผลงานทั้งหมด ให้เลือกคลิกเมาส์ไปที่โปรเจกต์เสียก่อน แล้วคลิกปุ่มที่ Play โปรแกรมจะแสดงผลงานรวมทั้งหมดให้เราดู